อันนี้ถอดแว่น
ถอดแว่นครับผม
มันคนจะกรี๊ดกว่านี้ถ้าพี่ถอดเสื้อ
โอ้ ถ้าเกิดว่า ดิวกล้าถอดพี่ก็จะถอดครับผม
ไม่ พี่ ผมสารภาพตามตรงว่าผมไม่กล้า
เอาเอาสายของนายไปด้วยนะครับ
เราอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ทำตัวเป็นคนมี
ดีกว่า
แล้วทำไมต้องมีไมค์มีสายอยู่คนเดียวเนี่ย
ปัญหาดีกว่า คือเป็นคนที่มีปัญหานะครับก็เลยต้องมีสาย
อืม
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคนอื่นเขาเป็นเป็นไม้แบบไม้ลอยหมดเลย
ครับไม่ลอยไม่ลอยขอเบี้ยละ
ไม้ลอย
เฮ้ย พิงป๊อก
อุ้ยเอาใหม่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 
อันนี้อันนี้คือมุกซิทคอมนะ
เฮ้ยลืม ลืมลืมลืมไปลืมลืม
โอเคโอเค
ไม่อยาก
ผมเชื่อแล้วว่าคนที่เล่นนักกับนัดมาต้องแบบนี้ทุกคน
เออเออเออ
อย่าบอกนะมุกนี้นะฮะมุกแบบนี้นะครับนักกัน
นะ
ครับ
นัดอยู่ได้หกปีแล้วนะครับผม
เออ
เดี๋ยวจะอยู่ถึงอีกสิบยี่สิบปีเลยนะครับอยู่จนผมแก่เลย
อ๋อ
จริงจริงจริงตอนนี้ก็แก่แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้
เปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนประเด็นครับผม
โอเคครับมีมีสายตาแยงแนวมาครับผม
เออ เขาจะคว้างแว่นขึ้นมาแล้วนะพี่นะ
เอางี้ดีกว่านะครับวันนี้เราก็พูดถึงสิ่งแวดล้อมนิดนึงแล้วกัน
ครับ
นะครับเพราะว่า
ครับ
พี่อาร์มไหมครับ
โอ้
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
โห
บอกว่าแล้วบอกว่าแล้ว
โทษนะครับผมขอผมขอให้ถอดอีกครั้งได้ไหมฮะ
คนเรามีติดตัวยังไงก็ต้องพูดมา
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราเพิ่งไปถ่ายแบบกันมานะครับสามคนเนี่ยนะรุดดิวแล้วก็พี่อาร์ครับพี่อาร์เขาไม่ได้ใส่เสื้อนะถ่ายรูปถ่ายแบบ
อ่า ไม่ พี่ถอดผิดตัวพี่ควรถอดตัวในและใส่ตัวนอก
พี่
อะไรของแกเนี่ย
แต่พี่แนะนำว่าถอดกางเกงดีกว่า
เฮ้ยมันเริ่มจะถอดเยอะเกินไปแล้ว
รับรองว่าได้กรี๊ดแน่นอน
อุจจา
อ่าสิ่งแวดล้อมนะครับผม
ก็ก็สิ่งแวดล้อมของเราใช่ครับพี่สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยนะครับผมคือจริงๆแล้วคือขอพูดนิดนึงคือว่ารักสิ่งแวดล้อมคือสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่อยู่กับเราเรายืนบนไหนเรายืนบนพื้นแผ่นดิน
ครับ อ่า
อืม
เรายืนบนโลกใบนี้ทุกคนกลับมองข้ามสิ่งที่ตัวเองเหยียบอยู่สิ่งที่ตัวเองยืนอยู่ไม่ได้เทศที่ไม่ต้องนิ่งขนาดนั้น
ผมกำลังจะยกมือ
พอพอพูดก็หาว่าเรื่องพูดมากนะพอไม่พูดก็หาว่าเงียบนะ
อืม
อ้าวพูดต่อให้มันจบ
ครับผม
ก็จะบอกว่าเวลาเรา เอ่อใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมมากๆเนี่ยเราควรจะนึกถึงเขาบ้าง
ครับ
ครับผมรักเขาแล้วเขาจะรักเราด้วยเหมือนกัน
ครับผม อย่าใช้อย่างเดียวครับอ่าคือแบบว่า
ใช่ครับ
เราควรที่จะคืนธรรมชาติให้กับสิ่งแวดล้อมบ้างอย่างเช่นไม่เอาง่ายๆเลย
คือ คืนธรรมชาติให้กับสิ่งแวดล้อม
ปลูกต้นไม้คนละต้นก็โอเคแล้ว
อ่
อ่
นะครับผม
า
า
จริงๆมันมีวิธีง่ายกว่านั้น
ครับ
อะไรฮะ
นะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเรา ทำอะไรที่ทำอยู่ในอยู่ในประจำเขาเรียกว่าทำเป็นประจำอยู่แล้วในชีวิตนะอย่างเช่น การเปิดไฟปิดไฟเนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็ง่ายแล้วนะครับคือ
ครับ อืม
ถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านนะครับถ้าออกจากบ้านก็ปิดไฟปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดไฟกันได้เยอะยิ่งถ้าหากว่าคนเป็นล้านคนปิดไฟได้หมดพร้อมกันเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็เรื่องของการเดินทางนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเทรนด์ของการที่แบบทุกคนต้องมีรถทุกคน
เยี่ยม
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นการเปลืองพลังงานธรรมชาติอย่างน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เลือกใช้แบบพวก
ครับ
ขนส่งมวลชนนะครับ รถไฟฟ้านะครับรถเมล์นะครับถ้ารถถ้ารถไฟฟ้าไม่ผ่านนั่งรถเมล์นั่งรถเมล์ไม่ผ่านนั่งตุ๊กๆก็ได้ถ้ารถตุ๊กไม่ผ่านนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
โอเค
ครับผม
มีอะไรไหม
แค่นี้นะฮะ
คือ คืออยากเสริมนิดอยากเสริมนิดนึงคือเวลาเวลาคนเราอย่างเช่นมีรถเนี่ยมามีรถบ้านละสองสามคันอันนั้นคือเป็นการใช้ชีวิตที่เกินความพอดีไปนิดนึง
อืม คือจริงๆพวกเราไม่มีรถนั่นแหละประเด็น
ขายครับ
ใช่ครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเออคือ พ่อของเราพ่อของเรานะครับก็ได้สอนมาตลอดเวลาว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเราควรจะใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง
อืม
ควรใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่เบียดเบียนใครและไม่เบียดเบียนธรรมชาติด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลย
ครับ
มีเพลงเพลงหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ที่อาจจะไม่ได้ พอเพียง
แต่เป็นเพียงพอครับ
ครับ